You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith. Come on, just take my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable. You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah. I know, together. If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl, I can wait for the day, yeah. I wake up next to you. Oh, been daydreaming about it. Come on, just take my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable. You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah. I know, together. If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl. I know you've been hurt before, but I promise I am honest. I care about you, you. Maybe it's time to let the past go, turn the page, let me in. If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl, if you let me be your girl, We'll take over the world. Together we'll go high. We make the most of life. If you let me be your girl, be your girl, girl. I want you let me be your girl, girl. Be your girl, girl. Ooh, if you let me be your girl.
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่องแอดสบายสบาย production มาดูพระจัดให้แอดสบายสบาย production อันนี้ก็จะเป็น <coughs> พระรุ่นต่างๆเนาะ รุ่นต่างๆ จะมีอยู่หลายรุ่นหลายแบบเนาะ วันนี้ก็จะมาไล่ให้ดูเนาะ วันนี้ก็จะมาไล่ให้ดู หลวงปู่โทน รุ่นแรกวัวธนู อันนี้จะเป็นวัวธนูรุ่นแรก วัวธนูรุ่นแรกหลวงปู่โทนเนาะ หลวงปู่โทน <coughs> อันนี้สร้าง <coughs> ด้วย ปีกเครื่องบินเนาะ เนื้อปีกเครื่องบิน อันนี้จะเป็นรุ่นแรกหลวงปู่โทนเนาะ วัวธนูรุ่นแรกหลวงปู่โทน จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ รุ่นแรกหลวงปู่โทน <coughs> อันนี้จะเป็นรุ่นแรกเลยเนาะรุ่นแรกวัวธนู เนื้อปีกเครื่องบิน หลวงปู่โทนเนาะ หลวงปู่โทนจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ อันนี้ก็จะเป็น วัวธนูรุ่นแรกเนาะ เป็น <coughs> ปู่โทนนี่ก็ <coughs> ใคร อยากทราบประวัติก็ต้องเข้าไปดูประวัติหลวงปู่โทนเนาะ แม้แต่ตะกรุดนะผมบอกเลยว่าทีเด็ดเนาะ แต่ว่า <coughs> อันนี้จะเป็นวัวธนูเนาะ อันนี้จะเป็นรุ่นแรก อันนี้ก็ <coughs> เอามา ให้ชมกันเนาะ หายากครับผมบอกเลยว่า หลวงปู่โทนนี่ก็ หายากครับ เป็นระดับเกจิเหมือนกันเนาะ ระดับเกจิเหมือนกันก็จะ <coughs> เอามาให้ชมเนาะ เอามาให้ชมเอามาไลฟ์ให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะ <coughs> เป็น พระรุ่นต่างๆเนาะ นี่จะเป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ก็จะมี เหรียญแล้วก็รูปหล่อเนาะรูปหล่อ100 องค์ แล้วก็ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกเนาะ ปืนแตกวัดบางคลาน วัดบางคลานเนาะอันนี้ก็จะเป็นไอ้ไข่เนาะ ไอ้ไข่ปี63นี่ก็จะมาให้ชมเนาะหลวงปู่โทน บอกเลยของหลวงปู่โทนนี่ ถือว่าหายากครับ บอกเลยว่าหายากพระแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนาะ ตะกรุดเนาะถ้าเป็นตะกรุดก็ บอกเลยว่าหายากครับ อันนี้ก็จะมาไลฟ์ให้ดูเนาะ ก็เป็นวัตถุมงคล ที่สร้างออกมารุ่นแรก ก็ <coughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะคลิปต่อไปก็จะมีอะไรดีๆให้ชมเนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้ว <coughs> เหมือน หลวงพ่อดีๆเนี่ย มีประสบการณ์เนี่ยผมจะบอกในไลฟ์เนาะ ผมจะบอกในไลฟ์แล้วก็บางทีจะ ถ้าว่าของทางวัดมีผมก็จะให้ไปที่วัดเลยเนาะ ถ้าไม่มีก็กลับมาหาที่ผมได้เนาะ ครับ อันนี้เป็นวัวธนูรุ่นแรกหลวงปู่โทนครับ